โอเคผมพวกผมโคเจ Gamer กันรอบที่ หลายรอบแล้วนะครับตรงวันนี้เราจะมาเล่น เกม Bubble Gum Simulator นะครับอันนี้ก็ เป็นครั้งนะครับ ที่สองในการเล่นกลับมาเล่น Bubble Gum นะฮะ ตอนนี้คือมันมี lucky นะฮะคูณ2 lucky กับอีเวนต์ใหม่เข้ามา อีเวนต์ใหม่เข้ามาผมก็ไปเปิดเยอะแล้วนะผมก็ได้สัตว์เลี้ยงที่โหดมากแล้ว นะครับขาดที่2 secret นะฮะที่เป็นตัวละครที่ผมยังไม่ได้ในตู้นะ หรือไม่ก็ใช้นี่ของตัวที่มันเกิน1ดาวขึ้นไป โอเค ก็วันนี้ผมว่าคือ ID ที่ผมมาเล่นก็คือ Legendary เหมือนเดิมนะฮะก็ใช่เลย ID เดิมนั่นเองนะ ID เดิมไม่จะใครล้างนะ นี่ก็ จะมาดูนะว่าคูณ2 lucky เนี่ย จะออกได้จริงไหมนะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก lucky คูณ2นะฮะ ก็เราเข้าไปในอีเวนต์กันเถอะนะ ลองไปดู ค้างๆนะ เอาละฮะ อีเวนต์ของเรา จังหวะนี้ ผมก็ฟาร์มสัตว์เลี้ยงไปเยอะแล้วนะก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเล่นนะก็ฟาร์มมาเยอะแล้วแหละ อันนี้ผมก็มีทั้งหมด เป็น shiny นะ shiny max level ที่ผมยังไม่ทำอันนี้เป็น shiny กับ max เอเลต้าเลยเนี่ยผมยังไม่มีน้ำยานะ คือแบบมันหมดแล้วไง ไม่ใครถิดมา แถมเซตตอนนี้คือมันคูณ100,000 bubble นะโหโคตรเยอะเลยเซตเสลียงนะ ฟาร์มผมนะ มันฟาร์ม bubble นะ เดี๋ยว ทำไมมัน slow แล้วทุกคน โอ้ slow แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มแป๊บนึงนะ ทำให้มันสาย slow นะ นี่เดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ ฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้ละความว่าหาย slow เนี่ย นี่ ซื้อได้แล้วนะหาย slow แล้วก็บวกเข้าไปอีกนะ นี่ครับ มันฟาร์มง่ายตอนนี้ครับตอนนี้ก็คือผมฟาร์มง่ายหมดมากๆเลยนะ ก็จะเปิดเร็วขึ้นเยอะนะฮะจากแบบที่โดนเดิมที่มันเปิดช้านะฮะ ก็ประมาณนี้นะผมของ Bubble Gum Simulator นะ easy ภารกิจต่อไปคือเราเปิดให้ เจอ Legendary นะช่วงที่เพิ่ม Legendary ออกบ่อยมากนะฮะ รายการ Legendary ออกบ่อยเพราะว่าคูณ2 lucky มันมีตอนนี้นะเป็นอะไรที่คุ้มค่าในตอนนี้แหละที่เราจะมาเล่น Bubble Gum นะ กดรัวๆตรงนี้ ก็ game pass เนี่ยตอนนี้ก็เพิ่มมา2 game pass นะฮะที่เพิ่มมาจากตอนแรกนะฮะ ก็คือมี auto นะฮะ แล้วก็มีบวกสัตว์เลี้ยงเพิ่มเข้ามาอีก500กว่า พูดถึงว่าโคตรเยอะเลย ตอนแรกผมเปิดเท่าไหร่วะ 20,000 ใช่ไหมทุกคน ผมเปิดไป20,000 ฟอง ตอนนี้ผมเด้งมา40,000ละ เป็นภารกิจที่ผมฟาร์มไปนานมากเลยนะ เด้งโคตรไวอ่ะทุกคน เด้งมา40,000แล้วนะฮะ ก็ ดูนะ ผมก็จะดูนะฮะ ให้ดูนะฮะ เฮ้ย ผมได้ legendary ตัวแรกไวมากเลย นะครับ ก็คือ lucky มี5ชั่วโมง เพราะว่าผมแบบไปฟาร์มมา นี่ คนเห็นอะไรไหมครับ 50,000ใกล้ได้แล้วฮะ 82% แล้วฮะ โอ้สัตว์เลี้ยงถือว่าใช้ได้นะเอ้ยถือว่าใช้ได้เลยแหละ ไหนเขาเอ้ยเดี๋ยวเขาจะเรียกตัวนี้กับผมเลย มันคือตัวละครที่หายากที่สุดในตู้นี้นะครับผม แล้วผมเพิ่งได้แค่ตัวเดียวเองนะ ตัวเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมเดินหา นี่ผมก็มีนะ แต่เพิ่งได้แค่ตัวเดียวเอง อีเวนต์ตอนนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วนะ ไฟก๊อตน่ะ ฟาร์มนานอยู่นะ อีเวนต์ของบับเบิ้ลพาร์นั่นเองนะ โอเค เขาก็จะให้ผมแลกอะไรกันแน่ เดี๋ยวเขาจะให้ผมแลกอะไรนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ผมแลกอะไรนะ ผมลองให้เขาแลกอันนี้เป็นหนึ่งตัวเลย สักสองตัวนะฮะ กระเป๋าเขาเต็มนะฮะ แย่เลยแย่เลย ให้เพิ่มอีกตัวหนึ่งคือกระเป๋าเขาเต็มนะ โอเคผมลอง กดดิผมคิดว่ามันน่าจะได้นะฮะ อย่างนี้ก็ไม่ได้อะผม แต่ว่ามันเป็นหนึ่งดาวของไชนี่ครับผม คือมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ไม่ได้จริงด้วย เปิดต่อครับผม ผมจะตัดไปตอนที่ผมเจอ Legendary แล้วนะครับผม ก็ผมจะตัดไปตอนที่ผมเจอ Legendary เลยแล้วกันนะ ไปกันเลยครับผมวาร์ป คนเห็นอะไรไหมครับ คนเห็นอะไรตรงนี้ไหมฮะ ออกแล้วผมก็ ใช้เวลาไม่นานมากเท่าไหร่นะก็ออกแล้วนะ Legendary เนี่ย ออกมาแล้วนะผมก็ เพราะว่า lucky มันคูณ2ไง ผมตอนนี้คือผมแนะนำให้คุณเล่นนะ คือมันออกง่ายจริงนะ Legendary ตอนนี้คือแบบออกแบบง่ายมาก Legendary เนี่ยออกง่ายมากนะฮะ ก็เป็นงานดีเลยที่เราจะเล่นนะฮะ ออกง่ายเกิน ประมาณก็ตอนนี้ก็ เราจะเปิดยาวๆนะฮะ ก็คลิปก็มีวิดีโอแค่10นาทีนะ แล้วก็ผมก็จะคงแปลกๆนะว่าทำไมคลิปมันอยู่ดีๆก็ตัดเองเลย มีแค่10นาที โอ้ สัตว์เลี้ยงโคตรโหดเลย ชีดบวกเป็น50,000 60,000 โอ้ my god ไม่น่าจะแลกเขาได้เลยโอ้ shiny oh my god shiny เยอะจัดจัดโอ้ secret เพชร <gasps> oh my god secret เพชร oh my god เดี๋ยวนะ secret เพชรเลยเหรอ เดี๋ยวนะ จะโหดไปไหน คนนี้โหดเกินไปแล้ว ไม่สัตว์เลี้ยงโหดขนาดนี้เลยเหรอ oh my god ทุกคน ผมเจอคนโหดเอาเข้าให้แล้วตอนนี้ oh my god โอ้ดูสัตว์เลี้ยงทุกคน โอ้สัตว์เลี้ยงโคตรโหดเลย สัตว์เลี้ยงโหดเกิน oh my god for you อ่ะคือเขาพิมพ์อะไรอ่ะผมก็ว่าอยู่แล้วนะว่าเขาน่าจะไม่เทรดเราหรอกนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมกดรับไปแล้วเมื่อกี้ใครเทรดมา กันลินอ่ะอะไรวะ เทรดมาใหม่อีกรอบนึงนะฮะ คือเขาโหดจริงอ่ะคนเนี้ย ผมนี่ยกให้เลยนะ1 เต็ม 10เนี่ยฮะ ให้เป็นล้านเลยนะ เออ Lucky Friendly What ให้จริงเหรอ เฮ้ย จริงดิ เอาจริงดิ เฮ้ย เฮ้ย Oh my god Oh my god เขาให้ผมจริงนะทุกคน Oh my god เฮ้ย คนเขาโหดเกินไปแล้ว เขาให้ผมจริง Oh my god Oh my god ก็ Legendary ตัวเดียวผมคิดว่ามันก็หนัก มันก็คือว่าแบบโคตรโหดแล้ว พอ Legendary ตัวนี้ผมก็เป็น Lucky Friendly อะไรทุกอย่าง โอ้เราให้สัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้แบบกำลังอารมณ์ดี ให้สัตว์เลี้ยงไปก่อนเลยสองตัวกำลังอารมณ์ดีอยู่เลย เฮ้ยเอาเขาเอา epic ให้ผมทำไมอ่ะ ว้าวเขาอยากให้ผม live stream สดแจกสัตว์เลี้ยง Legendary ของตู้นี้ ก็บอกมาได้นะ ผมจะ live stream สดนะฮะ แต่ยังต่ำกว่าแค่ชั่วโมงนะ ชั่วโมงเดียวนะ แล้วแจกสัตว์แรกได้แจกเอ้ย oh my god โอ้ jeez ว้าว oh my god เขาได้เอา golem ด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะปัดตัดตอนที่ผมได้ legendary ด้วยกัน ครับ ตัดกันเลย เฮ้ย ผมได้แล้วทุกคน ผมได้ละโคตรไวอ่ะผมกดรับสิไม่ได้นะครับทุกอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ <laughs> เออ ครับผม